ไปไหนมาครับ
ทำการแสดง
อ้าว tag tag team กันเป็นมวยปล้ำเลย
นี่นะพี่
ชีชีชี
ต้องทำการแสดงจะอยู่ไม่ได้
เออ
ทีแรกนึกว่าแอร์เย็น
เป็นไง
ไม่ใช่คนลุกเมื่อกี้
โอเค ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนมานะครับที่นี่ เพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาใช่ไหมเออเฮ้ยเหนื่อยว่ะ
ไอสัตว์เหงื่อท่วมหน้าเลย
<laughs> สู้เขานะ สู้เขานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เต็นท์เราเราก็อยู่กันแค่นี้พอ ไหนๆแล้วไหนๆก็รีวิวเต็นท์ไปด้วยเลย อันนี้เต็นท์อะไรอ่ะพี่ต้า
ครับเบสเอ็มครับ
เบสเอ็ม
ของดีแคลอน
ดีแคทลอนนะ
ครับผม
จะได้หายสงสัย
ไม่ได้หายสงสัย
อ่า คิวชัว
ประตูใหญ่ มันอยู่ไหนวะ ประตูใหญ่
จากจากที่พี่ต้าสัมผัสมาเต็นท์ตัวนี้เป็นไงบ้างพี่
เห็นตัวนี้โล่งครับโล่งดีใช่
ดีไหม โล่งนะ เออแต่มันใหญ่นะเต็นท์เนี้ย
โล่งแล้วก็ นี่ก็เป็นมุ้งลวดจ้ะนี่ก็เป็นมุ้งแล้วก็มันมีหน้าต่างใหญ่
อ่า อืม
แล้วก็ ประตูออกฝั่งนู้นมันค่อนข้างใหญ่
อืม มันโล่งดีนะพูดถึงดู
ใช่มันโล่ง
แต่มันใหญ่จริงๆอะทุกคน
โล่งมากเข้าไปดูได้เลยใหญ่มาก ลองนอนให้ดูตัวอย่าง
เนี่ยมันเออเนี่ยมันใหญ่ ไม่ให้คนที่เขาสำรวจเนี่ยมันใหญ่จริง
สมมติที่ผมสูง สูงร้อยแปดสิบ
อ่า เนี่ย สูงร้อยแปดสิบ เนี่ยโล่งมาก ได้ประมาณหกคนอะ ไม่รวมกลนะ <laughs> ได้หกคนไม่รวมกลนะ เอ้ย อย่างนี้ <laughs> เออ อย่างนี้ก็ได้ที่สอบสอบ
สองสองสอง สองสอง
คือไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะ แต่จริงๆอ่ะเต็นท์เนี้ยมันมันใหญ่จริง เนี่ย อย่างที่พี่ต้าเขาไปนอนเมื่อกี้นี้นะครับ เต็นท์มันโล่งอ่ะ พอเวลาเรายืนเนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะเลย เนี่ยเข้ามา อันนี้คือภายในตัวเต็นท์ นะครับ สู้เขาพี่ต้า มี
ครับผม
มีพี่เพียงคนเดียวพี่ ถือขวาน Stormbreaker
มึงไม่ควร
เพราะผมไม่คู่ควรไง ผมเลยไม่ต้องถือ
อย่าให้รู้ได้จัดความเป็นกัปตันอเมริกาแล้วไม่ยอมยก
เรียกสายฟ้ามาหน่อยดิ คิวชัวร์เหมือนเดิมนะครับ คิวชัวร์เหมือนเดิม
แบบนี้
ไม่ได้ค้าไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ
แต่ไว้ใจได้นะ
แต่ไว้ใจได้ เต็นท์เขาใช้ดีอ่ะ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น
ที่บ้านก็มีแอร์นะ
Family นะครับ สี่จุดหนึ่ง ก็ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ นี่
บ้านเด็กน้อยของเรา
บ้านเด็กน้อย บ้านลม ดึงข้างหน้าใช่ไหม
ดึงตึงนะ
ไหนดึงเนี่ยไม่ใช่คนละดึง <laughs> ดึงข้างหน้าเต็นท์ มันจะดึงหน้า
ไม่ตึงมัน
เนี่ย
ไม่ดึงมันตึงเอง
กางเต็นท์แล้วทำไมมือสั่น
หิว
หิวข้าวอ่ะเหรอ
หิวเหล้า
<laughs> ก็ที่นี่เขามีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะ ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่มากางเต็นท์ อ่า แล้วส่วนใครที่ยังถามนะครับ ว่าเจ้าเนี่ยอยู่ดีไหม ยังอยู่ดีนะครับ ยังโอเคอยู่ ยังใช้งานได้อยู่ เสียบไฟใช้ได้ นะครับ เราไม่ได้ว่าไม่ไม่ไม่ได้บ้าคิวชัวร์นะครับ แต่มันต้องมี <laughs> อันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นเต็นท์สนามครับผมเต็นท์สนาม
เป็นเตียงสนามนี่ มีราคาบอกไหมมิกจำได้ป่ะจำจำราคาได้ป่ะ
พันท้วน
พันถ้วน
ใช่พันท้วน
นะ นี่
ไม่ผิดหวัง
เริ่มเป็นลูกเป็นร่างแล้ว จริงๆก็ประกอบง่ายนะ พูดถึง
ประกอบง่าย
เออ นี่ครับ เตียงสนาม ง่ายๆเลย มิกสูงเท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ย
ตัวผมเหรอ
อ่า
ตัวผมร้อยแปดเจ็ด
น้องสูงร้อยแปดเจ็ดอะครับเนี่ย
เติมมา
อะ
อะไรนะ
เติมนี่เติมมามีอ่ะไม่เห็นแบ่งเลย
<laughs> คนละเต็ม <laughs> หมายถึงความสูง
อ๋อ
ไม่ต้องเติม
กูไม่ค่อยเต็มเลย
<laughs> นี่นะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ อาหารบ้านๆ
พื้นพื้นเลย
พื้นๆเลยนะ
ทำกับพื้น
<laughs> ชอบกับพื้น
ทำกับพื้นเลย
เมนูนี้เมนูแรกเมนูอะไรครับพี่ อันนี้
ราดหน้าครับผม
ราดหน้านะ
ราดหน้าหมูหมัก
ราดหน้าหมูหมักอ๋อ นี่นะครับ คือสิ่งของที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ถัง อ่า น้ำแดงนี่ต้องใส่ไหม
อันนี้เอามาไหว้ มาไหว้
ไม่ได้เอามากินนะ เอามาไหว้
ไหว้
โอเค รู้เรื่องแหม
เอามาเส้น
ไข่นี่เราต้องใส่ไหมไข่
ใส่แล้วใส่แล้วใส่ในหมูหมักไว้
อ๋อ หมักไว้ในหมู โอเค
เดี๋ยวเสร็จ
อันนี้
ให้ดูทีแต่นู่นนู่นเส้นผัดไว้แล้ว
ไหนเส้นพี่
เออเส้นผัดไว้ในในนี้
อ๋อ นี่นะครับ เส้น เราทำไปแล้วครับ
ผัดเส้นไว้
เราเป็นคนกินง่ายๆครับ กินกับพื้น
ใช่
นี่ ดูวิธีการซอย นี่ยังแค่ซอยคะน้า
โอ้โหซอยคะน้ายังขนาดนี้
แล้วซอย
ขนาดไหน
<laughs> นี่ ราดหน้าหมูหมักครับผม จากเชฟกระทะหลุด อืม อืม ร้อน <laughs> เอาว่ะ ตัวแรกมาแล้ว เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ
ใส่จริง
ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรก
ใส่จริงใส่จริง นิดจับนี่หน่อย
ลื่นปั๊บ <laughs> เรียบร้อย โอ้ย โห เค เคมาแล้วครับตัวแรก เรียบร้อย <laughs> ได้แล้วครับผม
เย
เรียบร้อ้ยโอ้ โชว์หน่อยนี่โชว์หน่อย
นี่ขนาดว่ากินราดหน้าอยู่ด้วยนะ
อ่ากินร้านหน้าอยู่ด้วย
ธรรมดาครับน้องๆเก่งตกปลาครับน้องๆพอดีพี่ เบ็ดไม่เยอะแต่ว่าเน้นตัวปลา
อ๋อ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ใกล้แสงเกินไป
แสงยังสวยอยู่เลย
ทุ่มหนึ่งแล้ว ชิลอ่ะ
มาก
ที่เนี่ยเออดีนะเว้ย
เงียบมาก
จริงบอกเลยถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยแม่งแบบสุดยอดเลยถ้าคนต้องการความเงียบอ่ะใช้ได้เลย
โคตรดี แต่เสาร์อาทิตย์ไม่รู้นะ
อืมเสาร์อาทิตย์ไม่รู้
แต่ถ้าธรรมดานี่คือ
ดีอ่ะ
ดี เริ่มตึงแล้วนะ
นะ ใช่ไข่ ไข่ตึงหรือ
หน้าหน้านี่เริ่มตึง
อ๋อหน้าเริ่มตึงเนี่ยสำหรับใครที่อยากมาสวีทกับแฟนเนี่ยที่เนี่ยสุดยอดนะ
แต่ว่าต้องเต็นท์เก็บเสียงนะ
อืม เสียงอะไรอ่ะพี่
โกนเสียงโกน
อ๋อเสียงกล สุดยอดครับที่เนี่ยวิวดีมาก
เนี่ยพี่โกนดังไง ขาด
อ๋ออันนี้เป็นมื้อค่ำครับผม หมากระทุเอ้ย
หมูกระทะ
เอ้ย
ปลากระทุปูปลาหมูกระทะปลาปู
เอ้ย แหมได้ปลาทีได้ปลาทีคุยทีสามปีเลย
เอาจริงๆมันผมจะพูดยังไงก็ได้ผมเป็นผมได้ป่า
อ๋อ
นี่ยังไม่ได้ไปไปถ่ายชะโดสามตัวนะ
อ๋อชะโดสามตัวด้วย
ตากล้องนั่งอื่นอยู่
โอ้ยกี่โมงวะเนี่ย โอ้โหนี่เจ็ดโมงอ่ะเนี่ย เออ
ตกปลาแต่หกโมง
โอ้ย ตอนนี้ก็ เวลาเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ แดดโคตรดีเลยเจ็ดโมงกว่า เช้านี้ทำอะไรอะพี่
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอ่ะ
หมูเด้ง
ข้าวต้มหมูเด้ง นี่หมูเด้ง นี่ข้าวต้มหมูเด้งนะครับ ยามเช้า กับบรรยากาศดีๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทางเสือเท่ง ผมให้สัก สิบคะแนน นะครับ จากร้อยคะแนน เฮ้ย สิบคะแนนเต็ม เออ เพราะว่าวิวมัน หลักล้านอ่ะ คุณจ่ายในอะไรในราคาหลักร้อยอ่ะ เออพี่ต้าเขาเก็บค่ากางเต็นท์เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
น้ำไฟฟรี
น้ำไฟฟรี โอเค เออ แต่ที่นี่ดีอย่างนะ พอเวลาแบบ ไฟเฟยใช้ได้หมดนะ
ใช่
ไม่ไม่ต้องรอเวลา
แล้วก็ไฟเปิดตลอดด้วย
อ่า บางที่
ไม่มีไม่มีเวลาจ่ายไฟจ่ายไฟตลอด
เออ บางที่ต้องรอเวลา <laughs> ที่นี่โคตรดี